สวัสดีครับผม สวัสดีครับพลายสำลีช้างน้อยเมืองอุทัยครับ ปล่อย ตีปอกนะครับ แล้วก็ลากโซ่ ท่อนหนึ่งนะครับ ให้เดินเล่นเดินกินในสวนเหมือนเดิมครับ นู่นครับผม เขาก็กินน้ำในทุ่ง กินน้ำในทุ่งเล่นน้ำในทุ่ง เก็บหญ้า เก็บข้าวนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปหาเก็บมะม่วง นะครับ ก็เดี๋ยว ดูตอนขากลับนะครับ จะสวย คิดว่าจะสวยนะครับ เดินมาบนหัวนา เหมือนที่เราเคยเห็นนะครับ นะครับ แค่นี้ก่อนครับผม กันคิดถึงนะครับ กันว่าหายไปไหนมานะครับ เมื่อวานก็ เล่าเรื่องเมื่อวานเลยดีกว่า ที่ไม่ได้ดูหน้า แบตชาร์จไม่เข้าครับ ทั้งวันครับเมื่อวานเนี่ยมีปัญหา แบตชาร์จไม่เข้าก็เลยไม่ได้ถ่าย ถ่ายก็ได้นิดเดียวครับ เหมือนที่ลง YouTube ไปก็ได้น้อยนึงแล้วมาไลฟ์สดอีกน้อยนึง เรียบร้อยเลยครับ แบตชาร์จไม่เข้านะครับ ก็ เดี๋ยวรอดูช่วงเขาเดินกลับนะครับ ก็อาจจะเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ ไม่ได้ตามไปถ่ายในสวนครับ ปล่อยเขากินนะครับ สวัสดีครับผม